This works. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แมรี่นะคะ มาจาก อันนี้ไลฟ์จากอเมริกานะคะ วันนี้ตอนเช้าประมาณ8โมงกี่โมงนะ ตอนนี้ ประมาณ8โมง10นาที แล้วเมื่อเช้านี้แมรี่กับเด็กๆ เด็กโตสองคนกับน้องชายแมรี่ นี่เห็นไหมไม่รู้เห็นเปล่า แดดมันแรง เรามาบินภูเขานะคะ เรามาบินภูเขาแล้วก็เห็น มีน้ำตก เห็นไหมคะ วิวสวยๆ พยายามจะไลฟ์จากบนภูเขาแต่ไม่รู้ <laughs> จะ มันอาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีสัญญาณก็เลยอาจจะไลฟ์แค่นิดเดียว แต่แค่อยากจะฝากสวัสดีทุกคน You guys come up here. It's so pretty. You can see all of this down here. สวัสดีค่ะ มีคนเริ่มเข้ามาแล้ว มีคนเริ่มเข้ามาแล้ว อันนี้ที่รัฐยูทาห์นะคะ เห็นมีภูเขา แล้วก็มีน้ำตก เห็นน้ำตกไหมคะ แล้วจริงๆ วันนี้คนมาเดินเยอะ คนมาเดินเยอะมาก มีคนเดินเยอะแยะไปหมด แล้วมันสบายมากช่วงที่เราบินภูเขาแบบนี้มันสนุกมาก อันนี้น้องชายแมรี่ say hello.
Hello.
<laughs> แล้วโอ้มีคนมาเยอะแล้ว <laughs> ตอนนี้มีคนมาเยอะแล้วนะคะ ก็ฝากสวัสดีทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคน เชื่อในตัวเองว่า